สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้มากินส้มตำน้ำปูเด้อจ้ะ บู๊ย เบิ่งน้ำดำ ใส่น้ำปูเด้อจ้ะ เป็นกระปุกกระปุกมาละจ้ะ แซ่บแซ่บเด้อ น้ำปลาร้าบวกน้ำปู เฮาบ่มีปูเป็นว่าปูดองสิ เฮาก็เลยเอาน้ำปูมาใส่ แซ่บนัวหอมปูจ้ะ แซ่บอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย มีหอยเชอรี่ ตำซั่วจ้ะ หอยเชอรี่ ขาไก่นำ เห็ดหูหนูขาว มาใส่น้ำปูกลายเป็นเห็ดหูหนูดำละ แซ่บหลาย เบิ่งสีน้ำปู โอ้โห เห็นไหมพี่น้อง กินซ้ำนี่ก็แข็งเลยเนาะ เบิ่ง เมื่อยดีจ้ะ ขาไก่ยั่วๆ เลย เห็ดหูหนูขาว แทนแมงกะพรุนเลยจ้ะ <laughs> ก็ข้อยมักน้ำมันนัวๆ <laughs> หอยเชอรี่นา มาจากไทยโดยตรง บินมา <laughs> น้ำปูพี่น้องเอ้ย ชื่นใจ หอยเชอรี่ ครับ สิกินเบิดบ่น้อ ขาดบ่รู้ว่า อร่อยถูกใจ แซ่บไปเลยพี่น้องนะ หอย หอย อิ่ม จอดเลยจ้ะ ใช้ช้อนแล้วมันลื่น ใช้มือ แซ่บๆ เด้อพี่น้อง คลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม เจอกันคลิปหน้าเลยจ้ะ กดติดตามไว้จ้ะ คอมเมนต์กันมาหลายๆ เลยเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันจ้ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้ะ